ทรงผมซอยสั้น ตัดสั้น ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ ทรงผมซอยสั้นหลังทุยค่ะ ไว้ข้างหน้าก็จะดูเก๋ๆนะคะ ใครชอบเซ็ตก็ใส่มูสใส่เจลค่ะ ผมก่อนตัดนะคะ บางเบาชี้ฟูไม่เข้าทรงค่ะ บอกยาวแล้วค่ะ ตัดผมให้หน่อยนะคะ พี่สีก็จะเริ่มตัดเลยนะคะ ก่อนอื่นพี่สีก็จะเก็บในส่วนของจอนก่อนเลยค่ะ คือทรงส่วนของด้านข้างนะคะ เราจะเอาจอนสั้นนะคะ แต่มีจอนนะจอนสั้นค่ะ เก็บในส่วนที่รกๆนะคะ สำหรับผมชี้ฟูนะคะ ถ้ายาวผมก็จะกระดกเนาะ เราก็จะตัดให้สั้นหน่อยค่ะ สำหรับเคสนี้ค่ะ ตัดเองมาบ้างแล้วค่ะ บอกตัดเองมาบ้างค่ะ ใช้กรรไกรฟันสับๆนะคะ ทำให้ผมชี้ฟูไม่เข้าทรงค่ะ บอกพี่สีแก้ให้หน่อยค่ะ พี่สีก็จะเก็บขอบส่วนของด้านข้างนะคะ หลังจากเก็บขอบส่วนของด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เราก็จะไปเก็บขอบในส่วนของด้านหลังนะคะ ผมอยากโศกนะคะ บางคนนะคะ ถ้าผมยาวนะคะ ผมจะชี้ฟูไม่เข้าทรงนะคะ พอตัดสั้นนะคะ จะสวยมากนะคะ สำหรับคนผมอยากโศก เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบแบบผมไม่ชี้ฟูนะคะ ลองตัดสั้นๆดูค่ะ ทรงผมสั้นก็จะมีหลากหลายทรงนะคะ เราสามารถเลือกดูได้ค่ะ แต่ถ้าไว้ยาวจะไว้ยาวแบบไหนนะคะ สำหรับผมอยากโศกค่ะ เริ่มจากตัดบ๊อบก่อนนะคะทุกคน ลองตัดบ๊อบแล้วก็ดูแลเหมือนคนผมดัดค่ะ เราก็จะได้ทรงสวยๆนะคะ หลังจากพี่สีขึ้นทรงส่วนของด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะขึ้นทรงส่วนของด้านหลังค่ะ ตัดเชื่อมความทุยนะคะ พี่สีใช้ปัตเตอร์เลียนเก็บขอบส่วนของด้านล่างเสร็จนะคะ เราก็จะตัดเชื่อมสร้างความทุยค่ะ ด้วยความผมสั้นอยู่แล้วนะคะ เราก็จะตัดอย่างระมัดระวังค่ะ เพราะเดี๋ยวเราตัดเพลินความทุยจะหายไปนะคะหลังจากเราได้ความทุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะตัดเชื่อมในส่วนของด้านบนค่ะชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ทรงผมซอยสั้นหลังทุยค่ะ จอนสั้นนะคะ หน้ายาวค่ะ พอเราเริ่มตัดแต่งทรงผมแล้วนะคะ จากที่ชี้ชี้ฟูฟูนะคะ ผมก็จะเริ่ม เข้าทรงแล้วค่ะ หลังจากสร้างความทุยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่ศรีก็จะตัดเชื่อมนะคะ เก็บมุมส่วนของด้านบนออกค่ะ เพื่อให้ผม slope เข้าทรงนะคะ ตัดเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ทรงผมซอยสั้นหลังทุยประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เราอยากให้ผมพิ้วนะคะ พี่ศรีก็จะใช้กรรไกรฟันค่ะ งับเบาๆนะคะ ก็จะเกิดการ layer ค่ะ แต่ถ้าใคร ไม่กล้านะคะ ก็ใช้กรรไกรฟันสับเฉพาะตรงปลายนะคะ ทุกคนอย่าไปสับทั้งหัวนะ ผมจะยิ่งลอยค่ะ เราอยากได้แค่ปลายผิว แล้วก็สับแค่ปลายผิวนะคะ วางกรรไกรเฉียงๆแล้วก็ตัดค่ะ ยกเว้นในกรณีที่เราอยากให้โคนตั้งนะคะ อยากให้โคนบางเราถึงจะทำถึงโคนนะ สำหรับคนที่ใช้กรรไกรฟันค่ะ หลังจากตัดส่วนของด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะเชื่อมในส่วนของด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งค่ะ โดยหวีผมด้านหน้ามาด้านหลังนะคะ ใช้ความทุยด้านหลังนะคะ เป็นเกณฑ์ค่ะ เราก็จะตัดโค้งๆนะคะ ทุกคนเก็บมุมออกค่ะ เราก็จะได้ผม สไลด์ในส่วนของด้านข้างค่ะ สร้างความทุยในส่วนของด้านข้างนะคะ หลังจากเราขึ้นทรงเสร็จเรียบร้อยในส่วนของด้านข้างแล้วนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่ายังเป็นก้อนนะคะ เราก็จะใช้การซิกแซกค่ะ โดยใช้กรรไกรนะคะ เจาะเข้าไปลึกๆค่ะ เราก็จะได้ผมผิวๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากเจาะนะคะ กลัวผมสั้นนะคะ เราก็ใช้กรรไกรฟันสับเฉพาะตรงปลายค่ะ ที่เป็นก้อนนะคะ ตรงไหนไม่เป็นก้อนเราก็ไม่ทำนะคะ ทำเฉพาะจุดค่ะ ใช้กรรไกรซิกแซกนะคะ เข้าไปลึกๆค่ะ เราก็จะได้ผมที่ผิวที่บางนะคะ สำหรับทรงนี้นะคะ ถ้าเราไว้ข้างหน้ายาวๆนะคะ ก็จะดูเก๋ๆเปรี้ยวๆเท่ๆนะคะ ทรงผมซอยสั้นค่ะ แต่สำหรับเคสนี้นะคะ บอกข้างหน้าพี่ตัดมาแล้วค่ะ เสียดายมากเลยค่ะ บอกไม่เป็นไรค่ะ เลี้ยงใหม่ค่ะ ก็จะเหลือข้างหน้าไม่ได้ยาวมากนะคะ ทรงผมซอยสั้นค่ะ เปิดหูหลังทุยหน้ายาวนะคะ หลังจากขึ้นทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ศรีก็เช็คงานค่ะ ส่วนของด้านหน้านะคะ ทุกคนทั้งสองข้างเราทำเหมือนกันเลยค่ะ ตอนแรกให้ดูอีกข้างหนึ่งแล้วนะคะ รอบนี้พี่ศรีก็จะให้ดูการขึ้นทรงส่วนของด้านข้างอีกข้างหนึ่งค่ะ ตรงจอนนะคะ ถ้าเราไม่ชอบสั้นขนาดนี้ เราก็สามารถจะไว้ผมหนากว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ด้วยความผมคุณพี่เขาชี้ฟูนะคะ พอไว้ยาวมากผมก็จะกระดกนะคะ พี่ศรีก็จะตัดสั้นหน่อย เขาจะได้อยู่ได้สักสองเดือนค่อยมาตัดใหม่ค่ะ ทรงผมซอยสั้นหลังทุยนะคะ วิธีเซ็ตก็คือเวลาเราสระผมเสร็จนะคะ ก็เป่าพัดลมให้แห้งนะคะ ทุกคนโคนก็จะตั้งค่ะ เราอยากเซ็ตผมเราก็ใส่มูสใส่เจลใส่แว็กนะคะ ในส่วนปลายค่ะ แล้วก็จับเซ็ตไปตาม ทิศทางที่เราต้องการนะคะ เราก็จะได้ทรงผมซอยสั้นหลังทุยนะคะ เท่ๆเก๋ๆค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงผมประมาณนี้นะคะ สำหรับทรงผมซอยสั้นหลังทุยค่ะ หน้ายาวนะคะ ก็จะดูเก๋ๆเท่ๆค่ะ ทรงผมซอยสั้นค่ะ